สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยถึงตัวแม่ใหญ่ของเรานั่นเอง เนื่องจากว่าเอาง่ายๆเลยตอนนี้มันเป็นตัว meta ดังนั้นเลยมีคนอยากรู้ว่าใส่เหรียญอะไรดี ใส่ op เหรียญอะไรดี แต่เนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบผมมองว่ามันเป็นตัวที่พลิกแพลงจริงๆนะครับ ดังนั้นมันเล่นได้หลากหลายมากๆ ทีนี้เหรียญแบบเจาะจงว่าดีที่สุดอ่ะมันไม่มี ดังนั้นผมเลยต้องเรียกง่ายๆว่าเอาเหรียญแต่ละเหรียญมาบอกดีกว่าว่าเอ้ยอันนี้เหมาะสำหรับสายนี้ อันนี้สายนี้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้หลังจากอธิบายคร่าวๆงั้นเราไปเริ่มที่เหรียญแรกกันเลยนะครับเซตแรกของมันก็คือเหรียญของอีเวนต์นั่นเองเหรียญนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีนะเพราะว่ามันมาตอนอีเวนต์บิ๊กมัมและเปิดพร้อมกันยังไงก็ต้องมีนะครับแล้วก็เซตนี้มันเหมาะสำหรับสายโล่ส่วนเหตุผลว่าทำไมเหมาะสายโล่ก็ตามนี้เลยครับตอนที่ถูกศัตรูโจมตีในตอนที่ติดไฟอยู่อ่ะ จะลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเหรียญต่อมาเรียกง่ายๆว่าทุกครั้งที่ทำให้ติดไฟเช่นสมมติตีหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองครับเช่นนะครั้งแรกตีติดไฟครั้งที่สองตีติดไฟมันก็จะเด้งเลือดสองรอบนั่นเองนะครับเอาง่ายๆว่าเด้งเลือดบ่อยมากๆนั่นเองนะเหรียญสุดท้ายก็คือตราบใดที่เกรดธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะก็จะตีแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วลดความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ ผมเลยบอกว่าไอ้ชุดนี้มันเหมาะสำหรับสายโล่นั่นเองนะครับเซตสองเรียกว่าเป็นเซตที่รวมแนวแบบถึกไปเลยนะก็คือยังสายโล่เช่นเดิมนะถึกเลยก็คือสามเซตนี้ เซตไหนก็ได้นะครับแล้วก็เป็นเซต เอ เนล เอ เนล เอ เนล ก็คือเซตนี้นั่นเองนะ ใส่เซตไหนก็ได้ทั้งหมดจะมีอยู่สี่เซตแต่ส่วนตัวผมมองว่า เอ เนล ดีที่สุดเหตุผลเพราะว่าอยู่ธงมันป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซตก่อนหน้านี้ก็ยี่สิบเหมือนกันแต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าไอ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้ไอเซตพวกนี้มันจะต้องมีเช่นแบบอย่างแชงค์เนี่ยจะต้องมีเพิ่มเพิ่มโจมตีอย่างโรเจอร์จะต้องมีเพิ่มโจมตีอะไรแบบนี้แต่ว่าไอเซต เอ เนล เนี่ยมันไม่เกี่ยวตราบใดที่อยู่ธงและไม่มีใครอยู่ด้วยอ่ะป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทันทีแล้วก็ถ้าตีแล้วอาจจะโดนไฟช็อตด้วยเห็นป่ะโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ โดนไฟช็อตก็ถือว่า ไม่รู้สิผมมองว่าเซต เอ เนล น่าจะดีที่สุดอันนี้มุมมองของผมเองนะอ่ะอันนี้เซตที่สองนะครับก็คือย้ำอีกทีนะเซต เอ เนล ตามนี้แล้วก็สามเซตนี้นั่นเองเซตไหนก็ได้อันนี้คือเซตที่สามนะครับเรียกได้ว่าเป็นเซตที่เน้นย่น skill หนึ่งบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยย่นทำไมวะ skill หนึ่งคืออย่างนี้ตอนที่บิ๊กมัมจะเปลี่ยนเป็นสายวิ่งอ่ะมันจะทำให้เป็นอมตะชั่วครู่ถูกถูกไหมครับแต่พอจากสายวิ่งมาเป็นสายโล่เนี่ยช่วงนั้นจะไม่เป็นอมตะก็จริงแต่แน่นอนว่าติดไฟอย่างแน่นอนเห็นป่ะแล้วก็ยิ่ง skill หนึ่งไวแค่ไหนเรียกง่ายๆว่ายิ่งมีอมตะไวมากยิ่งขึ้นแค่นั้นส่วนโตผมมองอย่างนี้นะคือหนึ่งได้เมื่อไหร่ปุ๊บรีบกลายเป็นโล่ก่อนอ่าสมมติใช้ยิง beam เสร็จปั๊บก็ยังมีถ้าอันเนี้ยหนึ่งใหม่เพื่อที่จะได้ตีแรงมากขึ้นเอ้ยเพื่อที่จะได้เป็นอมตะนั่นเองนะต่อมานะครับคือในส่วนของอ่าอยู่ในธงตัวเองก็จะตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะอันนี้มันก็เหมาะด้วยแล้วก็อันเนี้ยของบิ๊กบัมเห็นป่ะถ้ามีใครที่ติดไฟจะโจมตีเรา ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เออได้รับ damage ลดลงนะก็แล้วก็ทีเนี้ยมันจะไปได้ tag ของตรงนี้ด้วยนะครับก็ความเสียหายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีพวกอยู่เอาแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับเซตเนี้ยคุณจะป้องกันลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสู้เซต เอเนล ไม่ได้เบื้องต้นเนี่ยสู้ไม่ได้นะมันต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเซตเซต เอเนล อยู่ที่ ยี่สิบ แต่ไอเซตเนี้ยอยู่ที่ สิบห้า แต่ทีนี้มันมีแต่เพิ่มเติมก็คือว่าคุณจะได้โจมตีเพิ่มและไอ skill หนึ่งคุณน่ะจะ cooldown ไวมากยิ่งขึ้นอ่าอันนี้คือเซตที่สามนั่นเองก็คือเซตนี้เลยนะครับส่วนนี้เป็นเซตที่สี่นั่นเองเซตนี้เป็นยังไงก็คล้ายๆกับเซตสามแต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ได้สนใจว่าเราจะตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราสนที่ว่าเราย่น skill หนึ่งแบบรัวๆไปเลยอ่ะเออเน้นอมตะบ่อยๆเน้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็โดนเพราะว่าโดนตีมันก็ไอ้นี่ไงถูกไหมพอโดนตีก็จะย่น skill หนึ่งจาก สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันเนี้ยเราก็ยังได้อันนี้อยู่ได้รับการโจมตีน้อยลงแต่ว่าทีเนี้ยไอ้จาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยเรียกว่าจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะจากเซตเมื่อกี้นะเซตเนี้ยจะเหลือแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็คือเปอร์เซ็นต์จะลดลงมาอีกแต่ว่า skill หนึ่งจะได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือเซตที่สี่ส่วนนี้คือเซตที่ห้านั่นเองนะครับก็คือส่วนตัวผมมองว่าไอ้เซตเนี้ยเหมาะสำหรับสายวิ่งนะก็คือบิ๊กมัมมันมีเป็นสายโล่ถูกไหมไอ้สี่เซตแรกเนี่ยคือโล่หมดเลยนะครับทำไมอ่ะดูนะเหรียญแรกก็คือดึงธงเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบอ่าก็คือบิ๊กมัมร่างเก่านั่นเองที่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับส่วนอันนี้เป็นบิ๊กมัมโล่เขียวฆ่าได้เด้งเลือดนั่นเองนะแล้วก็ต่อมาก็คือตอนที่ถูกศัตรูโจมตีก็คือเหรียญตัวของมันแหละอ่าเอาง่ายๆว่าโดนศัตรูโจมตีลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเห็น tag ไหมครับบิ๊กมัมเนี่ยเป็นตัวเดียวเท่านั้นที่มีเจ็ด tag และ tag ของคุณจะได้เต็มตามนี้เลยครับยกเว้น skill ที่หนึ่งจะไม่ได้ยี่สิบนะจะได้แค่สิบสี่แต่ถามว่าไอ้ tag ที่มันเพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้างอ่ะดูนะสี่จักรพรรดิเห็นป่ะเพิ่มความเสียหายเมื่อธงเราน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ชัวร์แล้วต่อมากลุ่มชาลอตเห็นป่ะเมื่ออยู่ในเมื่อมีเพื่อนอยู่ในธงอ่ะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันสุดท้ายก็คือลดความเสียหายเมื่อไม่มีพวกอยู่ในธง เอาง่ายๆตอนที่ไม่มีเพื่อนอยู่ในธงหรือว่าจะมีเพื่อนคุณก็ตีแรงขึ้น นั่นเองนะแล้วก็ธงอีกเห็นป่ะคือคือมันจะได้ตรงนี้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยผมเลยมองว่าอาสำหรับสายวิ่งเหมาะสำหรับบิ๊กมัมก็คือเซตนี้นั่นเองแล้วก็เซตนี้เป็นเซตสุดท้ายนะครับก็คือเซตที่หก สามไคโดเลยเซตนี้เป็นยังไงเอาง่ายๆว่าคุณได้ tag หก tag เนี่ยเต็มก่อนชัวร์ละเอาแบบง่ายๆเลยทำไมผมมองว่าเซตเนี้ยมันเหมาะก็คือหลังจากเราดึงธงได้เสร็จอ่ะเออเราก็แปลงเป็นสายโล่ถูกไหมจากนั้นก็ยืนยาวๆครับเอออันเนี้ยผมเลยมองว่าเซตนี้ดีแล้วก็ย่น skill หนึ่งคือมันผมมองว่ามันดีอ่ะไม่รู้สิส่วนตัวผมมองว่าดีนะเออเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะทั้งหมดมีหกเซตที่ผมรวบรวมข้อมูลมาให้แล้วเอาล่ะหลังจากที่บอกไปทุกเซตแบบครบๆแล้วนะครับทีนี้ก็เรียกว่าเป็นการสรุปท้ายคลิปอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นถามผมนะผมจะเอาเซตนี้สำหรับสายโล่แต่ส่วนตัวผมเนี่ยส่วนตัวผมจริงๆนะถ้าผมเล่นบิ๊กมัมแล้ววงเล็บว่าถ้าเล่นก่อนนะคือถ้าเล่นเนี่ยผมจะใส่เป็นสามบิ๊กมัมครับอ่าสามบิ๊กมัมเหตุผลเพราะว่าผมเน้นเป็นสายวิ่ง นั่นเองเออผมเน้นเป็นสายวิ่งแล้วก็แบบคอยป่วนแล้วเปลี่ยนเป็นธงเอ้ยเปลี่ยนเป็นโล่แล้วก็อยู่ต่ออีกฝ่ายตายก็ไปดึงอีกธงนึงแล้วก็เป็นโล่อยู่ต่ออันนี้คือส่วนตัวผมเองนะครับส่วนตัวผมจะเล่นเป็นสายวิ่งนะแต่ทีนี้เผื่อมีคนถามว่าอ้าวพี่แล้วถ้าสายโล่พี่เลือกเซตไหนอ่าถ้าสายโล่ผมจะเลือกเป็นเซตนี้เหตุผลเป็นดังนี้นะครับ คือว่าผมมาชอบที่เหรียญเนี้ย เหรียญเดียวเลยอันเนี้ย คือที่ผมชอบนะครับอ่าเหตุผลมันง่ายๆเลยครับทุกครั้งที่ติดไฟอ่ะจะเด้งเลือด สามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าคือส่วนตัวผมมองว่าถ้าตัวไหนยิ่งมีเด้งเลือดบ่อยๆทีๆผมมองว่าตัวนั้นน่ะจะจะจะสามารถยืนระยะได้นานที่สุดก็เหมือนกับดอฟามิงโกดอฟามิงโกก็คือบางบางคนมองแบบทำไมไม่ใส่ ซี พี ศูนย์ ล่ะอะไรแบบนี้คือผมมองว่ามันคิแล้วมันแค่ย่น skill สองครับถึงแม้ว่าย่นเออใช่ไอไอตอนย่นน่ะมันดีแต่ว่าไอตอนที่แบบหลังเลือดคุณลดอ่ะคุณจะเอาอะไรมาเติมเลือด เห็นป่ะผมก็เลยไปมองว่าไอ้ที่มันเพิ่มเลือดมันดีกว่านั่นแหละก็เหมือนกันนะครับดังนั้นเซตผมเลยอาจจะ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเนาะแต่ส่วนตัวถ้าบิ๊กมัมผมมองว่าเซตเนี้ย น่าจะดีที่สุดสำหรับมันแล้วถึงแม้ว่าแท็กจะไม่ได้เต็มสำหรับสายบิ๊กมัมนะอันนี้คือสายโล่นะแต่ผมก็บอกไปแล้วถ้าโล่ผมไม่เล่นผมเล่นแนวสายวิ่งเพราะว่าเน้นป่วนดีกว่าเพราะยืนธงมันก็ทำอะไรไม่ได้ไงถูกป่ะเออนั่นแหละอันนี้คือส่วนตัวของผมเองเท่านั้นความคิดเห็นล้วนๆนะอ่าส่วนที่เหลือถือว่าผมบอกสำหรับบิ๊กมัมครบแล้วทุกเหรียญทีนี้มาก่อนที่จะจบคลิปนะครับสำหรับออฟเหรียญมันต้องต่างกันนะครับสายโล่กับสายวิ่งมันต่างกันแน่นอนนะครับ เอาละทีนี้ผมแบบสรุปคร่าวๆง่ายๆเลยนะบิ๊กมัมเนี่ยมันเรียกว่าเป็นตัวที่มี damage มันไม่ใช่โล่แบบโล่ pure ๆขนาดนั้นอะส่วนตัวผมมองว่านะส่วนตัวผมเองนะ ใส่อย่างละสามไปเลยครับ เออก็คือเกาะสามโจมตีสามเลือดสาม อันนี้คือส่วนตัวผมเลยนะไม่ว่าจะเป็นสายวิ่งหรือสายโล่ ใส่แบบนี้ได้เลยหรือจะเป็นเลือดสี่โจมตีสองเกาะสาม เอ้ยเกาะเออใช่เกาะสามก็ได้เพราะมันมันเก้าเนาะเออเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเอาก็แล้วกันอ่าประมาณนี้ก็ผมมีให้สองตัวเลือกอะเนาะก็ตามนี้นะอย่างแรกคือ อย่างละสามอย่างที่สองคือเลือดสี่เกาะสามโจมตีสองก็คือห้อย damage มานิดนึงนะครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่ตัวแบบไม่มี damage เลยส่วนบางคนถ้าจะเล่นสายวิ่งสมมุติถ้าเป็นผมอะนะก็เช่นเดิมอีกแล้วถ้าเป็นผมผมเล่นสายวิ่งผมก็อาจจะใส่เป็น balance นั่นแหละเพราะว่า damage ก็มีเกราะก็มีเลือดก็มีอันนี้คือส่วนตัวผมเองนะเออยังไงก็ยังยืนยันคำเดิมอะถ้าผมเล่นบิ๊กมัมผมเล่นสายวิ่งเออนั่นแหละอันนี้คือหวังว่าจะได้คำตอบสำหรับบิ๊กมัมแม่ใหญ่นะคลิปนี้ก็หวังว่าจะครบๆนะครับอ่ะเป็นดังนี้แล้วกันหวังว่าจะมีประโยชน์เนาะ